อะไรคือไม่มีสายติดเอาไว้นะครับ นี่คือเกมที่มีชื่อว่า No Strings Attached นะครับ หรือว่าไม่มีสายติดเอาไว้นั่นแหละ แต่ผมไม่เข้าใจว่ามันหมายความว่าอะไรนะครับ งงเลย เอาเป็นว่าเกมนี้เนี่ยถูกสร้างมาในช่วงของเทศกาลคริสต์มาสนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่ามันจะเกี่ยวข้องกับเทศกาลคริสต์มาสยังไงบ้างนะครับ กด start ไปเลยละกัน กด X เพื่อ skip เอ้ย ไม่ต้อง skip หรอกนะอะ คนนี้น่าจะเป็นคนขายอะไรสักอย่างหรือเปล่า คุณป้าครับ คุณป้าครับ โอ้โห มึงยังไม่ตื่นอีกเหรอ เออ ตื่นสักที โอเค ใครมาทำเสียงดังตึงตังอะไรแถวนี้ โอ้ แต่ว่าเขามีตาสามตานะครับ อะไรคือตาที่สามเทพสามตาหรือเปล่า ลองทำอีกสิ ฉันจะเตะนายออกไปอยู่ข้างถนนเลย อย่าคิดว่าฉันไม่กล้านะ ทำเสียงพวกนั้นตอนที่ฉันหลับอยู่นั่นเหรอ นายคิดอะไรอยู่เนี่ย เดี๋ยวนะ นี่มันไม่มีแขกเลยนี่นาคืนนี้ เอาแล้วเจ๊ไปแล้ว ว่าแต่เจ๊ไปไหนครับ นายต้องตั้งใจฟังและฟังมันให้ดี ฉันจะไปนอนละ นายอยู่ที่นี่ได้ นายจะออกไปก็ได้ อย่ามากวนฉันก็พอ แต่ถ้านายปลุกฉันอีกครั้งหนึ่งเนี่ย เราจะมีปัญหากันอย่างแน่นอน เข้าใจไหม อ้าว อยู่ดีๆ ก็มีกล่องมาครับ ตอนแรกไม่มีนะ นี่นายมาทำให้ฉันเจอกับเรื่องอะไรเนี่ย ฉันจะไม่เปิดมันอย่างแน่นอน โอเค เดี๋ยวผมเปิดให้ครับเจ๊ อ้าว อุ้ย มือใครอะ อุ้ย อีเจ๊งงเลย อีเจ๊งงเลย ชุด <laughs> ยิงมันเหรอ หรืออะไร Find the clue then open your gift วิตามินซี เอาเจ๊ไปแล้ว เจ๊ไป เอาไปไหนเนี่ย เอาเจ๊ไปเลยมึง ทีนี้ ก็คือ เอ้าออฟกูเป็นเจ๊เหรอ กูเป็นเจ๊เหรอ เหตุผลที่เรารู้ว่าเราเป็นเจ๊ครับ คือให้มองข้างล่าง <laughs> หาเบาะแสแล้วก็เปิดของขวัญ เบาะแสแรกคือวิตามินซี โอเค วิตามินซีคืออะไร อ๋อ นี่คือที่นอนเรานะครับ นี่คือห้องที่6 ห้องที่6มีอะไร ตอนนี้ 5 ทุ่ม 10 นาทีแล้วนะครับ อุ๊ย มีอีกแล้ว ผิดอัน เอา ว้าย อย่าทำเจ๊ เนื่องจากผู้บุกรุกเนี่ยเข้าใกล้ Maggie จนเกินไป มีเพียงเสียงอึกทึกครึกโครมครั้งเดียวที่หลุดรอดออกมาจากคืนนั้น และทุกอย่างก็เงียบสงบ อีเจ้ตายแน่นอน ไม่นานหลังจากนั้น ผู้บุกรุกก็เอา Maggie เนี่ยไปส่งโรงพยาบาล เอาไปส่งทำไมอ่ะ และในคืนนั้นเธอก็ทำการต่อไปปกติ ชายคนนั้นถูกทำให้หมดสติไปร่างกายแข็งทื่อ หลังจากที่โดนไม้เท้าของเธอเนี่ยตี เอ้า ยังไงวะ หรือผมอ่านผิดครับ จริง ๆ แล้วคือไอ้ intruder คนนั้นเนี่ยถูก Maggie นำส่งโรงพยาบาลหรือเปล่า กับสิ่งที่เธอทำลงไปนั้น หมอพยายามที่จะปลุกเขาหลายรอบหลายรอบแล้ว แต่ชายคนนั้นก็ไม่ตื่น จนนี้ก็หลังคริสต์มาสมานานแล้ว อ้าว สรุปว่าอีเจมันตัวจริงว่ะ มันจัดการกับผู้บุกรุกได้ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ผมว่ามันต้องมีอะไรที่มากกว่านี้นะครับงงๆอยู่วิตามินซีโอเคเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าวิตามินซีมีอะไรบ้างนะเอาง่ายๆก็คือเราเปิดไปก่อนนะครับแล้วก็ลองดูซิว่ามีอะไรเกี่ยวข้องกับวิตามินซีบ้างหรือเปล่า อีเจอีกแล้วกูเป็นเจอีกแล้วเจขี้โมโหได้ด้วยนะดูแล้วเนี่ย <laughs> ทุกห้องเนี่ยน่าจะมีกล่องนะครับแบบนี้ แต่ว่าสิ่งที่แตกต่างกันไปก็คือกล่องไหนเกี่ยวข้องกับวิตามินซี เฮ้ยนี่ไงมีส้มน่าจะเป็นกล่องนี้นะครับที่เกี่ยวข้องกับวิตามินซีแต่ว่าเดี๋ยวเราไปดูก่อนว่ามีอะไรที่เกี่ยวกว่าส้มหรือเปล่าห้อง2ผมว่าน่าจะส้มแหละนะครับ เอาละไปห้องส้มกันเถอะเปิดไป ปรึบแต่รีบหน่อยนะค่ำคืนนี้เนี่ยกำลังจะตามหาคุณ losing track of time หมายความว่ายังไงตามเวลาไม่ทันอย่างนั้นน่ะเหรอเวลามันผิดใช่ไหมตอนนี้คือ 11:16 แล้วนะครับเดี๋ยวเราไล่ดูซิว่า มีเวลาไหนที่มันไม่ใช่ 11:16 หรือเปล่าอันนี้12นะครับ อันอื่นไม่ใช่อันอื่นไม่ใช่หมดเลยนะครับอันอื่นเป็น18อันอื่นคือตามเวลาปกติ ห้องนี้เปล่า เฮ้ยห้องนี้แหละเปิดเลยแล้วกัน ซึบเวลาไม่ตรงนะครับ Lost signal สัญญาณขาดหายสัญญาณที่ไม่มีสัญญาณคืออะไรน่าจะเกี่ยวกับทีวีไม่มีเลยเอ้ยนี่ไงนี่อันนี้มีหนวดกุ้งนะครับแต่ว่ามีการ หายของสัญญาณไปนะครับเปิดเลย มันมืดนะข้างนอกน่ะต้องเป็นเทียนอย่างแน่นอนเลย ต้องเป็นเทียนอย่างแน่นอนเลยเอ๊ะหรือว่าข้างนอกมันมืดห้องอื่นมันมืดไหมเฮ้ยอันนี้มืดอันนี้เปิดไว้นะครับข้างนอกมืด คือห้องอื่นเนี่ย มันปิดม่านเห็นไหมห้องอื่นปิดม่านอาจจะไม่ใช่เทียนนะเปิดกล่องนี้เลย อาชึบ I remain unmade ฉันยังไม่ได้ถูกทำหรอฉันยังไม่ได้ถูกทำหมายความว่ายังไงไอ้ยังไม่ถูกทำผมเดาว่าน่าจะเป็นขนมปังหรือเปล่าเป็นไปได้นะ I remain unmade หรือว่าหมายถึงเตียง ที่ยังไม่ได้ปูหรือเปล่า เฮ้ยนี่ไงผมว่าน่าจะใช่นะครับเปิดสิ The best thing since อันนี้ใช่นะ The best thing since คืออะไรวะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดตั้งแต่อะไร The best thing since ซิงค์หรือเปล่าหมายถึงซิงค์เนี่ยซิงค์ล้างจาน <laughs> ใช่ไหม ลองดูก่อนลองดูก่อนอันนี้ก็ติดกับซิงค์วะไม่น่าใช่สิ่งที่ดีที่สุดตั้งแต่อะไรวะ อ้าวเที่ยงคืนแล้ว ไม่ทันสินะ และเมื่อนาฬิกาถึงตอนเที่ยงคืนประตูหน้าค่อยๆเปิดขึ้นมาอย่างช้าๆ อุ้ย ซันตาคลอสผู้บุกรุกนั้นค่อยๆเดินมาตามทางเดินโถงหน้าตามหาใครสักคนหนึ่งที่ทำงานในสถานที่แห่งนี้ การค้นหาของเขาสั้นอย่างมากหลังจากที่มีเสียงอึกทึกคึกโครมครั้งเดียวในคืนนั้นผู้บุกรุกคนนี้ก็ถูก Maggie นำส่งโรงพยาบาลไปในที่สุด แล้วเธอก็ไปทำงานต่อ ไอ้ชายคนนั้นถูกทำให้สลบไปตัวแข็งทื่อ เพราะว่าโดนเธอเนี่ยเอาไม้ตีหัว โดยการต้อนรับอย่างดีของเธอ หมอพยายามปลุกเขาไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้งแล้ว แต่เขาก็ไม่ตื่นทั้งคริสต์มาสเลย โอ้ยน่าสงสาร <laughs> นี่คือผู้บุกรุกนะครับ เอาใหม่ เกมนี้คือเกมผีปนกับเกมตลกอย่างแน่นอน รอบนี้ครับ ผมจะต้องรอดไปให้ได้ อันแรกคืออะไรครับ I remain unmade โอเค เตียงที่ยังไม่ทำ โอ้โห ห้องนี้เลย อาซึบวิตามินซีโอเค ส้ม ส้มนี่ยังไม่เจอเลยนะ ไอเทียนนี่คือ burn ใช่ไหม เทียนนี่คือ burn both side โอเค second box second box คือกล่องที่สองกล่องที่สองน่าจะแถวแถวนี้แหละ นี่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  lost signal โอเค สัญญาณที่ขาดหาย จับสายใยที่ขาดสะบั้น It's dark outside โอเค มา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 อยู่ไหนครับไอ้นี่กล่องนี้ Losing track of time โอเค ก็คือเวลาเที่ยงคืน อันไหนวะ นี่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  Burn it both end โอเค เทียน อันนี้เทียน ซึบ อย่าผิดนะ โอเค เก้าอี้หายไปสองตัว ว้าวมันมาแล้ว เก้าอี้หายไปสองตัว ห้องไหนเก้าอี้หาย ห้องไหนเก้าอี้หายครับ ห้องไหนครับ ห้องนี้ครับ Unheated food เอาแล้วอะไรวะ สรุปมันคืออะไรวะ Unheated food เนี่ย จำไม่ได้จำไม่ได้ ทำไมเราจำอะไรไม่ค่อยได้เลย แล้วขี้คืออะไรล่ะ ขี้อ่ะ 7 year ขี้คือ 7 year unheated food อ๋อ นี่ไม่มีไมโครเวฟ โอเค แม่งเอ้ย 7 year of bad luck คือขี้ คือไม่ได้ขี้โถส้วมพูดผิด เฮ้ย The best thing since The best thing since คืออะไรวะ กูลืมอีกแล้ว ไอ้ขนมปัง เปิดเลย เย้ Open the closet อันนี้ใช่ไหม อันนี้ใช่ไหม ไหน เจ๊ เฮ้ย อย่าบอกว่ากูฆ่าเจ๊ได้อะ ไม่นะ ตอนนี้ฉันจัดการแกได้แล้ว ฉัน เดี๋ยวนะ นายไม่ใช่จิมมี่นี่นะ อะไร นายไม่ใช่จิมมี่ เขาคนที่อยู่ที่นี่ และเธอไม่ใช่เขา เขาอาศัยอยู่ที่นี่นี่ 9189 ซาร่าเลน แต่นี่ 6816 ซาร่าเลน อีโง่ ไอ้เวรเอ้ยกูมาผิดบ้าน นี่ไอเด็กน้อยแกจะต้องอธิบายเดี๋ยวนี้เลยนะ ว่ามันเกิดบ้าอะไรขึ้นที่นี่ ก่อนที่ฉันจะตัดสินใจจัดการกับนายกูว่ากูไม่รอดเหมือนเดิม มีการจับนะครับ คือฉันเนี่ยอาศัยอยู่ที่แถวแถว Moon Water Commune น่ะอาศัยอยู่กับพี่ชายแล้วก็น้องสาว เมื่อวานนี้มีชายคนหนึ่งปรากฏตัวขึ้น แล้วก็พูดประมาณว่าฉันต้องการที่จะตัดต้นไม้นี้ เพื่อที่จะเอาไปเป็นเครื่องประดับในบ้านของฉัน และพวกเราเนี่ยก็บอกเขาว่าไม่นั่นคือต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ของพวกเรา อย่าเอามันไปเลย ทันใดนั้นเขาก็สับต้นไม้ของฉันลงทันที และฉันก็อยู่ตรงนั้น เธอรู้ใช่ไหม ฉันเนี่ยพร้อมเต็มร้อยเลยที่จะต่อยหน้าเขา แต่มันมีท่านผู้เฒ่าของฉันเนี่ยปรากฏตัวขึ้นมาแล้วบอกว่าอย่าเลยฟิลิป นายต้องไม่ทำแบบนั้น ฉันเลยรอให้ทุกคนจากไปก่อน และตามไอ้ผู้ชายคนนั้นมา ผลปรากฏว่าเขาเนี่ยชื่อว่าจิมมี่ ฉันวางแผนที่จะทำให้เขากลัวนิดหน่อย เธอรู้ใช่ไหม ฉันไม่ทำร้ายเขาหรอกนะ แต่ฉันเนี่ยดันมาผิดบ้าน ดังนั้นขอโทษด้วยละกัน ยังไงก็ตามเธอต้องไปตามหาจิมมี่ต่อแล้ว นี่นายเป็นบ้าหรือไง นายทำแบบนั้นไม่ได้นะทำไมล่ะ นายจะไปในสถานที่แบบนั้นไม่ได้นะไอ้หนู นายอาจจะเจ็บตัว หรือไม่ก็แย่กว่านั้นนะ แล้วจิมมี่จะทำยังไง ลืมมันไปเถอะน่านายเนี่ยเด็กเกินไปแล้วก็หัวแข็งด้วย แถมยังโง่ไม่รู้เรื่องพวกนี้อีก นายจัดการกับเรื่องนี้ด้วยตัวนายเองไม่ได้หรอกน่ามันมีทางที่ถูกต้องอยู่ แต่มันก็มีทางที่ผิดเหมือนกัน ฉันไม่ควรที่จะบอกนายว่าการบุกเข้าไปเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องที่ถูกต้อง แต่ว่าพอกันทีฉันเหนื่อยกับการที่เธอเนี่ยไร้เหตุผลมากๆทั้งคืนนี้แล้ว และอย่าให้ฉันเห็นว่านายทำอะไรแบบนี้อีกนะ ได้ยินขอบคุณนะครับ คุณผู้หญิง โห จุดจบของเรานี่มันน่าเศร้าจังเลย อีเจนี่มันพลังเหลือล้นจริงๆเลยว่ะ และนี่คือเรื่องราวของ No Strings Attached นะครับ เป็นยังไงบ้างสนุกหรือเปล่าผมชอบนะครับ เกมแบบนี้มีความตลกนะครับ แล้วก็ไม่ต้องเครียดจนเกินไปนะครับ ดูเหมือนจะเป็นเกมผีแต่ไม่ผีนะครับ เป็นเกมที่แบบว่าเอ้ยมาแกล้งกันขำๆนะครับ ยังไงถ้าเพื่อนๆชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่อง BosChoo มาเป็นพวกเดียวกันด้วยครับสำหรับคลิปนี้ครับ No Strings Attached และผม BosChoo จะต้องขอตัวลากันไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ